ประกาศจากการรถไฟแห่งประเทศไทย มีผลวันที่ 3 พฤษภาคม 2563 จนกว่าจะมีคำสั่งการเปลี่ยนแปลง ประกาศงดเดินขบวนรถโดยสารเชิงพาณิชย์ ขบวนรถเร็ว ขบวนรถโดยสารเชิงสังคม ขบวนรถธรรมดา และขบวนรถท้องถิ่นจำนวน 14 ขบวน ที่มีต้นทางปลายทางข้ามเขตจังหวัดทั้งหมด 14 ขบวน ดังนี้ 1. ขบวนรถเร็ว 135 ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางอุบลราชธานี 2. ขบวนรถเร็ว 136 ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางกรุงเทพ 3. ขบวนรถธรรมดา 201 ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางพิษณุโลก 4. ขบวนรถธรรมดา 203 202 ต้นทางพิษณุโลก ปลายทางกรุงเทพ 5. ขบวนรถธรรมดา 257 ต้นทางธนบุรี ปลายทางสถานีน้ำตก 6. ขบวนรถธรรมดา 258 ต้นทางสถานีน้ำตก ปลายทางสถานีธนบุรี 7. ขบวนรถท้องถิ่น 415 ต้นทางนครราชสีมา ปลายทางหนองคาย 8. ขบวนรถท้องถิ่น 418 ต้นทางหนองคาย ปลายทางนครราชสีมา 9. ขบวนรถท้องถิ่น 421 ต้นทางนครราชสีมา ปลายทางอุบลราชธานี 10. ขบวนรถท้องถิ่น 426 ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางนครราชสีมา 11. ขบวนรถท้องถิ่น 439 ต้นทางชุมทางแก่งคอย ปลายทางชุมทางบัวใหญ่ 12. ขบวนรถท้องถิ่น 440 ชุมทางบัวใหญ่ ปลายทางชุมทางแก่งคอย 13. ขบวนรถท้องถิ่น 489 ต้นทางคีรีรัตน์นิคม ปลายทางสุราษฎร์ธานี 14. ขบวนรถท้องถิ่น 490 0 ต้นทางสุราษฎร์ธานี ปลายทางคีรีรัตน์นิคม ซึ่งสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านที่ซื้อตั๋วแล้วสามารถคืนตั๋วได้ 100% การรถไฟขออภัยในความไม่สะดวกณโอกาสนี้จากการแพร่เชื้อของไวรัสโควิด -19 ซึ่งการรถไฟห่วงใยท่านทุกคน